อ้าว ดูเนี่ยดูเนี่ย ประมาณ เจ็ดแปด นาทีได้นะเนี่ยแม่ ใบเตยเอาไปยัดท้องปลา ใบนี้แล้วกัน สักสองใบ พอแล้ว อันนี้เป็นตะไคร้นะครับผม นี่หักอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีใบข่าอ่อน แล้วก็ใบเตย เอามาพันรวมกันแบบนี้นะครับผม ยัดเข้าไปในท้องมัน นั่นแหละ ยัดไปเลยนะครับ จะหอมเลยล่ะ
เม็ดน้อยเม็ดใหญ่ก็ได้
ได้หมด จะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ได้หมด เคล้าเกลือ
เกลือเม็ดใหญ่
หัวไหน
ได้หมดได้หมดอันนี้สวย
จะหวานเราหนูด้วย จะหวาน ไม่ชอบมันมาจะเล่นนะพ่อ
อ้าว ดูเนี่ยดูเนี่ย ประมาณ เจ็ดแปด นาทีได้นะนี่แม่ ดู พองๆเลย โอ้โห ได้ไหมล่ะ เวลาระวังนะลูก เรือระเบิด
เรือระเบิด
ปิดหรือยัง
ไม่ปิดไม่ปิด โอ้โหสวยสวย สีได้เลยเนี่ย เดี๋ยว อีกสักอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะแม่เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อ่ะเรียบร้อย อือหือสี ดู อืมสีมาก สีมันผ่านมากมาก อืม อืม สุกนะฮะ ดู อืม สวยสวยสวย เป็นการเผาปลาแบบไม่ไม่ต้องพลิกเลยนะครับไม่ต้องพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา อ่าปลาแหลวหมดอะหวานใจบอก ก็คืออ่าอบไปเอากระทะมาครอบเลยโป๊ะฝั่งละประมาณแปดนาที
ย่างเตาถ่านแต่เอากระทะครอบ
ใช่ ย่างเตาถ่านนะครับ แต่เอาแบบกระทะครอบ ไม่ต้องเอาไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งเฝ้ากลับไปกลับมา คิดง่ายๆคือด้านละแปดนาที ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ปลานิลเผาเกลือ สูตรกระทะครอบ <laughs> ลูกถ่ายแม่ทำคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ